เปลี่ยนกันกลับ นี่รถส่งน้ำเนี่ย
ข่อยมันบ้าไปแล้วสิว่าได้แซงทางโค้ง
อืม
มันบ้าไปแล้ว
ทางโค้ง โค้งคักโค้งคัก
โค้งอีหลีตัวนี้โค้งอีหลีได้นี่
เบิ่งแน่ละบรรยากาศทางโค้ง
อืม
ขึ้นเขาได้เป็นขึ้นเขา ขึ้นเขาลงห้วย ออกจากบ้านยายจำลองมากอะมาเนี่ยโอ้ยขึ้นเขาปะ นะมีรถแล่นอยู่กัน โค้งคักโค้งโค้ง เบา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 ๆโอ้มาโค้งแท้
บ่ายโมงบ่ายเกือบบ่ายสองแล้วเด้ใกล้สิบ่ายสอง
ใบเท่าไหร่แล้วนี่
บ่ายสอง
ว่า อ่าทางโค้ง
โอ้ยสปอร์ตเนาะ อยากสิปุ๋ยมากบ่ได้เนาะ สปอร์ตนั้นเนี่ยมาโค้งเลยเด้